สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้เป็นตำปูแป้นเป็นครั้งแรกของชีวิตเลยนะครับ ที่จะได้กินตำปูแป้นนะครับ เขาบอกว่า
ผมด้วย
อร่อยกว่าปูม้า
ไม่เคยกินเลย
เมื่อกี้พี่ลองชิมแล้วอร่อยมากเนื้อมันหวานนะครับผมแต่เสียดายตัวมันเล็ก แต่รสชาติมันอร่อยนะครับผมวันนี้ก็เลยตำให้กับน้องกินนะครับ ลองชิม
ผมไม่เคยกินไม่เคยได้
สุดยอดชิมเลย
ไม่เคยได้ยินชื่อมันด้วย
ปูแป้นพี่ก็เพิ่งมาได้ยินแหละ
ปูแป้น
เคยกินครั้งหนึ่งครับเขาดองมาให้ อันนั้นคือครั้งนั้นก็ติดใจแล้วอะ แต่ครั้งนี้ ลองมาตำดู
มาแบบฉบับตำ
สุดยอด เนื้อมันหวานครับ แล้วมัน พอๆกับปูไข่ดองอะครับ
พี่เกมอ๋อขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
โหพี่เกมพูดซะผมแบบน้ำลายแตกเลย
ถ้ามันมีมันเยอะก็เหมือนเหมือนกับปูไข่ดองเลย ถ้ามีข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวจิ้มสุดๆบอกเลย
มันมันคือแบบโอ้โหพี่เกมบอกว่าแพงกว่าปูม้าอีกใช่ไหม
แพงกว่าปูม้า ตอนนี้แพงกว่าปูม้านะกิโลละ สองร้อยแปดสิบ ปูม้าตัวเล็กนี่ สองร้อยกว่าบาทสองร้อย ค่าตัวใหญ่ก็แพงอยู่ปูม้า
อืม
แต่นี่แพงกว่าปูม้าตัวเล็กอะ คืออร่อยอะ
อร่อยคุ้ม <laughs> แม่สตอเราเหลือได้หลายคลิปไหมพี่เกม
ตอนเราเยอะยังมีอีกยังมีอีกหนึ่งหนึ่งถุง
โอเค <laughs>
ได้กินกับส้มตำอีกหลายคลิปครับ
อืมแซ่บจริงๆเลยส้มตำเนี่ย นี่แหละเมนูโปรด อืม อืม
มันมัน มันมันเกือบทุกตัว
เหลืองอ๋อย
ตัวเมียนะเนี่ยส่วนมากเป็นตัวเมียนะครับ
อืม
เนี่ยที่เขาจับมาเนี่ย ตำ
เอาขามันออก ต้องจัดทั้งตัวแล้วแหละผมว่า
ใช่ อือ
ตัวมันไม่ใหญ่มากแต่ว่า
ใช่แต่มันอร่อย
อร่อย
นี่ นี่ยังไม่ได้แกะครับนี่ครับ
อืมโอ้โห
มัน <laughs>
สุดยอด
เข้ากับน้ำตำแหละน้ำตำอร่อย
ได้ มีของโปรดเข้ามาอีกอย่างแล้ว
ใช่ เจออย่างแล้วครับผมของโปรด อืม
ฟินมาก
แบบนี้ไม่ต้องกินปูไข่ดองก็ได้ละ กินปูแป้นนี่แหละ
อืม
ปูไข่ดองแพง
แม่พี่เกมถ้ามีข้าวนี่สุดๆแล้วเนี่ย อืม
เราจะบอกว่าวันนี้ตำอร่อยมากแซ่บมากด้วย สุดยอดด้วยวันนี้วันนี้คือสุดฝีมือเลย
พี่เกมคือสุดยอด
คือตำปูแป้นไงก็เลยแบบ
ครบ ครบเครื่องจริงวันนี้ ไม่ขาดไม่ตกไม่เกิน จะได้พี่มิกไม่อยู่
พี่มิกไม่อยู่นะครับผมไม่งั้นอร่อยเลย
อืม
อืม อืม
สุดยอดมาก อืม มันเป็นปูทะเลใช่ไหมพี่เกม
ปูทะเลครับน่าเป็นปูทะเล ปูนาพี่ไม่กล้ากินดิบ
มันมีพยาธิ
กลัวพยาธิครับ
อืม อืม ประทับใจในความมัน
ถึงถึงแม้ตัวเล็ก
แต่สุดยอด
แต่อร่อย
อืม
กระดองครับกระดอง โอ้ย
อืม
ข้าวเหนียวอ่ะข้าวเหนียวจ้ำลงไปสุดยอด
อร่อยจนแทบร้องไห้ เพราะว่ามันเผ็ด อืม
เพราะน้ำตำมันเด็ด มันเผ็ด
มันนัว
อืม
มันถึงได้แซ่บขนาดนี้ไงล่ะ อืม
โอ้ยไข่ น้ำตำแซ่บมาก เอามือ ควักออกมา
ผมกัดเลย
นี่ อือหือ หวาน
ต้องบอกว่าความมันของมันนี่คือแบบ เหมือนปูไข่ดองเปียบเลย ไม่น่าละถึงแพง
เจ้าของร้านเขาบอกว่า ที่เขาขายของทะเลเขาบอกว่า ช่วงนี้มันจะแพงนิดนึงครับ ถ้าเป็นช่วงหน้ามันมันจะถูกลง
อ๋อ
ช่วงนี้มันยังหายาก ราคาก็เลยแพงนิดนึง แต่วันข้างหน้าเอามาดองด้วยครับ น่าจะสุดๆอ่ะกินข้าวเหนียว
น้ำตาไหล ผมไปโรงเรียนนั่นเนี่ยพี่เกม เพราะฉะนั้น ผมขอกินให้แบบ จะสุดๆไปเลย
เกี่ยวอะไรไปโรงเรียนน้ำพรุ่งนี้
<laughs> โอ้เย็นนี้ก็น่าจะย่อยแล้วครับ อืม
โอ้ย
อยากจะลุกเหลือเกิน
โอ้ย มัน
มันปู
มันไม่คาวเลยอะครับ
ไม่ไม่มีความขาว
ขนาดเรา ขนาดเราแกะมา แล้วก็มาตำเลยนะครับ ไม่คาวเลยครับ เนื้อมันมีความหวานอะ เนื้อมันหวานมันเหมือนปูนาเลยอะ มันมัน
อืม
อื้อหือ
หมูน้ำตาไหล
น้ำตำนี่แหละพามันอร่อย ถ้าน้ำตำไม่อร่อยนี่มันก็
มันจะไม่แซ่บอ่ะ
ไม่อร่อย วันนี้น้ำตำนัวมากครับใส่น้ำปลาร้า
สุด
ดู
ใครให้ไอ้ <laughs> มันแซ่บมาก
หูเนี่ยครับเป็นตัวแบบนี้ทุกคน ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ นี่ นี่ อือแล้วมันไม่คาวโอ้ย นอน
อืมอืม
ดู โอ้โห
สุด
จิ้มไปเลยครับ จิ้มไปเลยแล้วครับ หอมที่จะดูด
โอ้ย โอ้ย
อืม
จวบเลยอ่ะ
เฮ้ย แซ่บ
เป็น
อืม แต่ตัวมันอ่อนนะครับ กินได้เลยนะ ถ้าฟันดีอ่ะเคี้ยว
เปลือกมันไม่แข็ง
ใช่เคี้ยวได้เลย แต่ผมจัดฟันเลยเขาเลยไม่อยากเคี้ยว มันแข็งนิดนึงสำหรับคนจัดฟัน ถ้าคนไม่ดัดฟันก็เคี้ยวสบายเลยครับ อืม
อืม
อืม คือว่าอดอือหือไม่ได้อ่ะ มันอร่อยจริงๆอ่ะ เฮ้ย
เอาปูใส่ปากคำหนึ่งอือหือประมาณสิบรอบ
ใช่ แซ่บอ่ะ นั่งไม่ได้แล้วครับผม ยองยองแล้วตอนนี้
แซ่บเกิน อู้พี่เกม
อื้อหือ
อะไรครับเนี่ย
เหลือง
ความมันแบบ
บอกแล้ววันนี้จะมากินแต่ปู
ไม่ต้องมีข้าวเหนียว
<laughs> ใช่ ร้านข้าวเหนียวปิดพอดี
โอ้โห
อือหือ อือหือ
ตุยเข้าไป แล้วก็ยัด อืม โอ้โห
มะละกอไม่อยากกินเลยครับ กินแต่ปู โอ้นี่
โอ้ให้ดูชัด
มันทุกตัว อือหือ
อืม
ปูมันอย่างมาหวานนะ เนาะ มันหวานหอมอ่ะ
มันอาจจะสด ผมว่าน่าจะสดแหละสดแน่นอน
มันหวานหอมอ่ะ
เพราะถ้าปูไม่สดมันจะมีกลิ่นคาว แซ่บมาก
ปูมันไม่คาวหรือเปล่า ถ้าคาวมันต้องคาว สดไงมันก็คาว
ไม่ทราบครับ
ปูม้ามันยังคาวเลย
เรากินอย่างเดียวเราอย่าไปสนเลย
อันนี้มันไม่คาว มันหวานอะ มันหอม มันหวาน กลิ่นมันเหมือนปูนา
คือไข่ทุกตัว
เดี๋ยวตอนนี้เรา พักลาคุณผู้ชมไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยกินกันต่อนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็มากินตำปูแป้นครับคุณผู้ชม อร่อยมาก ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสนะครับ ลองชิมดูนะครับ อร่อยมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปดอง หรือว่าเอามาตำแบบนี้นะครับ สุดยอดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตกินกันต่อก่อนนะครับ ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็น้องด้วยนะครับ พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ